Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะหลายๆเหรียญก็บวกขึ้นมาครับถึงแม้ว่าจะมีบางเหรียญลบลงไปก็ไม่ได้เยอะอะไรนะอย่างมากสุดก็แค่ประมาณ 3% ครับก็มีสลับบวกสลับลบแบบนี้กันต่อไปนะแล้วก็ถือเลยครับว่า Bitcoin ทำได้ดีเนาะจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาที่เราสังเกตเนาะราคาหุ้นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับกี่คลิปมาแล้วออกก็หลายคลิปมาแล้วนะมันมักจะบวกก่อนที่นะครับราคา Bitcoin จะบวกถูกไหมอ่ะคลิปล่าสุดนี้ก็เหมือนกัน Bitcoin ก็ไปที่ 69,000 ถูกไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นครับพอราคาในส่วนของตัวหุ้นมันลงเนาะราคา Bitcoin ก็จะลงตามแต่คราวนี้แตกต่างออกไปครับตอนนี้ Bitcoin นะครับกำลังงอหัวลงนะครับในส่วนของ 69,000 เนาะลงมาที่ 68,000 ครับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นขยับยงแบบนี้อยู่สักพักหนึ่งเนาะ MACD ก็นะครับระดับวันก็กำลังคลอสกลับลงมานะก็อยู่ด้านบนนะแต่นะครับในส่วนของตัว 3 วันนะครับก็ถือว่ายังไม่เต็มแท่งดีนะครับยังเป็นสีเขียวแบบใสๆอยู่นะถ้าเกิดว่ามันเต็มแท่งก็น่าที่จะปรับลงแต่นี้ไม่ใช่เนาะและอีกอย่างหนึ่งครับในส่วนของตัววีคนะครับก็กำลังคลอสกลับขึ้นไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะและที่น่าสังเกตครับปกติแล้วพอ Bitcoin มันกำลังจะลงหรือว่านะครับราคาหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin มันลงเนี่ย Bitcoin ก็จะลงตามถูกไหมประมาณสัก 12 ชั่วโมงหรือประมาณสัก 1 วันอ่ะตัวราคาหุ้นมันจะไปก่อนแล้วก็ลงก็ลงก่อนแต่รอบนี้แปลกไปครับราคา Bitcoin ลงมาแล้วครับแต่ตัวหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยยังคงบวกอยู่นะประมาณ 3% ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว ARK Bitweb หรือพี่ใหญ่ Michael Saylor นะครับก็ยังบวกอยู่ประมาณ 3.4% อะไรประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงกันสลับกันแต่รอบนี้แตกต่างออกไปนะหรือว่านะ MACD ระดับวันเนี่ยที่มันกำลังจะคอสกลับลงมาเนี่ยมันจะหลอกเราหรือเปล่าเอ้ยกำลังจะลงมาแล้วนะระดับวันเทขายออกไปก่อนเดี๋ยวรอวันถัดไปแล้วกันนะค่อยเข้าไปซื้อกลับกลายเป็นว่าโอ้โหไม่ลงซะอย่างนั้นนะครับกลับกลายเป็นแบบเหมือนจะลงนะเหมือนจะนะครับแล้วสุดท้ายปุ๊บกำลังจะลงมาปุ๊บกลับขึ้นไปแบบนี้อาจก็เป็นได้นะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่านะครับให้ดูราคาหุ้นเป็นหลักเนาะว่ามันแม่นนะที่จริงแล้วมันก็เป็นแค่สถิติเท่านั้นนะครับบางทีมันอาจจะพลาดก็ได้เนาะยังไงก็ศึกษากันให้ดีนะครับดูกราฟประกอบไปด้วยนะและช่วงนี้เราอาจจะเจอราคาที่มันผันผวนก็ได้นะครับแล้วก็ระดับในส่วนของความกลัวและความโลภเนาะก็อยู่ประมาณสัก 72 หรือว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นลงได้แบบตามใจชอบเลยนะจะขึ้นก็ขึ้นจะลงก็ลงคือแบบผันผวนมากคือยังไม่ stream เต็มตัวนะยังไม่แบบไม่กลัวมากแล้วก็ไม่ได้แบบ FOMO มากนะครับก็อยู่ในจังหวะตัดสินใจเนาะก็นะครับขณะพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เองเนี่ยเขาก็ยังออกมาบอกเลยครับว่าเขาเนี่ยเปรียบ Bitcoin เสมือนหมากรุกนะเตือนนักลงทุนเนาะอย่าตื่นตระหนกเนาะกับราคาที่มันผันผวนนะ คือที่พี่ใหญ่แกพูดแบบนั้นนะครับ แกก็หมายถึงว่านะครับกราฟระดับสั้นๆ อย่างเช่น กราฟระดับ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันเนี่ยอาจจะมีความผันผวนสวิงสักนิดสักหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูเหมือนในส่วนตัวหมากรุกเนาะที่แบบไม่ใช่หมากฮอสก็คือ king กับ queen เนี่ยเราอยู่ไกลๆเนาะอยู่แบบหลังกระดานนะแล้วก็มองดูนะครับทั้งกระดานว่าตอนนี้แนวโน้มมันเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสหรือว่าไปดูกราฟระดับวันนะครับเราก็ต้องซูมออกมาดูว่าเฮ้ยกราฟระดับสัปดาห์กับกราฟระดับเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงบางทีนะกระแสหลักในส่วนของตัวกราฟระดับ week กับกราฟระดับเดือนเนี่ยมันอาจที่จะยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่ระดับเล็กๆอย่าง 1 วันเนี่ยอาจที่จะสวิงถ้าเกิดว่าเราเอาใจไปใส่กับตัว 1 วันมากเกินไปอาจจะทำให้เราขายหมูก็ได้หรืออาจที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีกำลังใจในการถือต่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราซูมออกมาปุ๊บระดับ week ก็ยังขึ้นอยู่นี่นาระดับ เดือนก็ยังขึ้นอยู่นี่นากำลังจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเลยด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกสำหรับพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนาะทีนี้นะครับเราก็มาดู CEO ของตัว JP Morgan เนาะกังขาว่าไม่เชื่อว่า Bitcoin มีอุปทานจำกัดที่ 21 ล้าน BTC เนาะคุณเจมี่ไดมอนด์นะครับก็ถือว่าเป็น CEO ของ JP Morgan เนาะเขาก็เปิดเผยถึงความไม่พอใจต่อที่เขามี Bitcoin อยู่เรื่อยอยู่แล้วนะคือเขาเนี่ยพยายามที่จะโจมตีโจมตีโจมตีมาเรื่อยนะครับก็ถือว่าเป็นนักวิจารณ์อีกคนนึงแล้วกันนะครับที่จริงแล้วนักวิจารณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับเพื่อที่จะมาอยู่ในส่วนของโลกคริปโตโลกอาหาร โลกของทีวีโลกของโทรทัศน์คือโลกของหนังเนี่ยมีนักวิจารณ์หรือว่านักที่ไม่ชอบแบบนี้มันดีครับมันทำให้เราเห็นมุมมองอะไรต่างๆ มากมายเนาะแต่ว่าครับสิ่งที่คุณจิมมี่เดมอนพูดนะกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็แตกต่างกันเนาะอย่าลืมนะครับว่า JP Morgan เนี่ยเขาก็มีในส่วนของตัว Bitcoin เหมือนกันถูกไหมนั่นแหละครับแล้วเขาก็ยังบอกเขาว่าเขาไม่เชื่อนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันอ่ะคือยังมีข้อกังขาอยู่ว่ามันมีอุปทานแค่ 21 ล้านจริงๆหรือเปล่านะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตแล้วก็เทคโนโลยีด้าน Bitcoin นะครับเขาก็ได้ออกมานะครับบอกแล้วก็ได้แคปหน้าจอนะบรรทัดโค้ดของ Bitcoin เขาก็บอกว่านี่มันเป็นเพียงแค่โค้ด 5 บรรทัดเองนะทำไมถึงยังไม่เข้าใจนะว่าตัว Bitcoin มันมีอุปทานที่อนุญาตให้มีประมาณ 21 ล้านในการหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเนาะคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้บอกว่า 21 ล้านแบบว่าชัดเจนนะแต่มันบอกว่าอนุญาตให้มีฐานเท่านี้นะซึ่งมันก็สามารถตีความได้หลายความหมายเนาะถ้าเกิดว่าใครตีความเอาแบบง่ายๆเลยตามที่เราอ่านแล้วแบบง่ายๆโอเคอนุญาตให้มีแค่ 21 ล้านก็อาจที่จะบอกว่าโอเคมีแค่ 20 ล้านแต่ว่าหลังจากนี้ผมอนุญาตให้มีเพิ่มอะไรแบบนี้นะซึ่งมันก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นถูกไหมครับแต่ว่าตรงนี้แหละที่คุณเจมี่เดมอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอาจจะยังไม่เชื่อเนาะ แล้วก็วีรกรรมของเขาในอดีตเนี่ยจนถึงทุกวันนี้นะเขาก็ยังบอกว่าโอเคเขาเนี่ยไม่ได้สนใจ Bitcoin นะก็ได้เรียกร้องให้สภาคองเกรสเนี่ยปิดอุตสาหกรรมของตัวคริปโตซะนะเพราะว่าไม่อยากให้มาอยู่ในอุตสาหกรรมของการเงินนะ Bitcoin ไปแล้วนะครับเรามาที่ Ethereum กันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเทรดระดับพระกาฬอย่างคุณปีเตอร์บาร์นะครับยืนยันว่า Ethereum เนี่ยเข้าสู่นะตลาดกระทิงเผยกราฟที่มันน่าสนใจอะนะ โดยคุณปีเตอร์บราร์นะครับนักเทรดวัย 50 ปี ผู้ที่มีประสบการณ์โชกโชนเกี่ยวกับโลกของคริปโตเนาะรวมถึงความสำเร็จของเขามากมายที่เคยได้ทำมานะก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยคอยติดตามและคอยจับตาดูการวิเคราะห์ของเขาถือได้เลยครับว่าเป็นผู้มากประสบการณ์ในคนนึงเลยนะ ซึ่งคุณปีเตอร์บราร์เขาบอกว่า Ethereum เนี่ยกำลังนะเติบโตประมาณสัก 5%เนาะแล้วก็พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 2,765 ดอลลาร์ในปัจจุบันในตลาดของเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เองนะท่ามกลางนะครับตัวชี้วัดตัวนี้คุณปีเตอร์บราร์เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ Ethereum เนี่ยมันมีแนวโน้มที่แบบค่อนข้างดีนะหลังจากที่ Ethereum เนี่ยมันดำเนินการมาคือแบบว่ามีมูลค่าที่ต่ำกว่า Bitcoin คือเราจะได้เห็นว่ากระแสเงินไหลเข้าไป Bitcoin เยอะมากนะแต่ว่า Ethereum เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกทิ้งห่างเนาะมีเม็ดเงินไหลออกไม่พอบางวันไม่มีเม็ดเงินไหลเข้าด้วย แต่นั่นแหละครับเมื่อคนเนี่ยหันไปสนใจในส่วนของตัว Bitcoin มากขึ้นเนาะแต่ว่า Ethereum เนี่ยเขาก็แอบนะสร้างกราฟของเขาอยู่เล็กๆตรงนี้นะ SHS เนาะก็คือว่าเหมือนกับเบรกขึ้นไปแล้วนะจากนะครับในส่วนของตัวบัตรยอดแหลมๆที่เพื่อนๆเห็น 2 ตัวหน้านี้นะพอเห็นตรงนี้ปุ๊บเบรกขึ้นไปปุ๊บโอเคจังหวะนี้แหละนะโอเคผ่านแนวกดมาได้แล้วเหมือนกับ Bitcoin เลยจังหวะนี้เขาจะเป็นตาของเขาหรือเปล่าเขาพร้อมที่จะไปหรือเปล่าซึ่งกราฟของคุณปีเตอร์บราร์นะครับมันก็แสดงเห็นถึงชัดเจนนะถึงจุดต่ำสุดในส่วนของหัวเนาะหรือที่เรารู้จักในส่วนของ H and S นะครับบางคนก็อาจจะเรียก Head and Shoulder ซึ่งนะครับตอนนี้เขาบอกว่าตัวEthereum เนาะอยู่ใกล้ระดับ 27,045 ดอลลาร์เนาะถ้าเกิดว่าต้องการให้ขาขึ้นรอบนี้มันได้รับการยืนยันผ่านจุดเส้นนี้แบบอย่างมีนัยสำคัญเนาะตัว Ethereum เนี่ยจะต้องขยับแล้วก็ผ่านช่วงระยะเวลาหรือจุดนี้ไปประมาณสัก 2,765 คือพยายามเอาให้อยู่ตรงนี้ให้ได้ ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ได้นะก็อาจจะเป็นงานของ Ethereum นะที่แบบว่าคนกำลังจะไหลเข้ามาฝั่งจาก Bitcoin นะถ่ายโอนเงินมาฝั่ง Ethereum อะไรแบบนี้นะก็ต้องมารอลุ้นครับว่าการวิเคราะห์ของคุณปีเตอร์บาร์นะครับนักวิเคราะห์ที่มากประสบการณ์วัย 50 ปีเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่านะทีนี้นะครับเราก็มาดูดีลแห่งประวัติศาสตร์เนาะ Stripe นะครับทุ่ม 1.1 พันล้านครับเข้าซื้อกิจการแพลตฟอร์ม Stablecoin ของตัว Bridge นะครับอันนี้ก็ถือนะครับว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าแปลกใจนะถ้าเราพูดถึงการเข้าซื้อกิจการในโลกของคริปโตเนาะแต่ว่าการที่มีเม็ดเงินเข้าทุ่มซื้อกว่า 1.1 พันล้านเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับและครั้งนี้นะครับบริษัทนะอย่างตัว Stripe นะครับแพลตฟอร์มการชำระเงินหรือว่าการลงทุนด้านการเงินเนาะก็ได้ทำการนะตกลงเข้าซื้อแพลตฟอร์มตัว Stablecoin ของตัว Bridge นะครับด้วยมูลค่ามากถึง 1.1 พันล้านโดย Bridge นะครับก่อตั้งขึ้นจาก 2 นักธุรกิจคุณชองยูกับคุณแซคเคบรัมนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เป็นครับนำเสนอตัวซอฟต์แวร์นะในการชำระเงินให้กับพวกร้านค้าหรือว่า stablecoin ที่จะเอามาใช้อะไรแบบนี้นะแล้วการที่นะครับ Stripe เข้ามาซื้อกิจการเกี่ยวกับ stablecoin แบบนี้นะครับ อนาคตการที่จะเอาไปต่อยอดเกี่ยวกับการขยายเอาไปใช้ในส่วนของตัวการชำระเงินจากตัวเดิมที่ Bridge ทำอยู่แล้วเนี่ยกระจายให้มันออกไปสามารถใช้ stablecoin ในการจับจ่ายใช้สอยทำ DeFi ทำ yield farming อะไรพวกนี้นะครับเหมือนที่พี่ใหญ่นะครับหรือว่าพี่ตีซีซีเคยพูดเอาไว้เนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าตอนนี้หลายๆคนก็หันมา stablecoin เนาะ BlackRock ก็เพิ่งจะเจรจาไปนะครับ XRP ก็เพิ่งจะเข้าไปนะครับPayPal ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะ ซึ่งตอนนี้ครับบอกเลยครับว่าอนาคตที่เขาบอกว่านะตัว DeFi จะมาตัว Stablecoin จะมาอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วเราก็ต้องคอยจับตาดูตัว Stablecoin ที่มีมูลค่าที่ต่ำอยู่นะครับแล้วอย่างตัว USDT เนาะที่พี่ใหญ่บอกว่ามันจะกลับมานะมันจะกลับมาได้แล้วมันก็คือการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง เราจะได้เห็น Ustc นะครับกลับมาที่ 1 ดอลได้หรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันนะ ก็ถือว่าทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทาง และเป็นไปตามที่พี่ใหญ่หรือว่าพี่ตีซีซีเขาเคยได้พูดไว้แล้วนะ ทีนี้ครับเราก็มาดูอะไรที่มันสะเทือนวงการของโลกคริปโตกันบ้างนะครับ เพราะว่านะครับตอนนี้คุณ Elon Musk เนี่ยเขาก็เลยเอ่ยถึงนะครับ XRP เป็นครั้งแรกเลยนะ ก็ถือได้ครับว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นเนาะก็สร้างความฮือฮาให้กับชุมชน XRP เนาะเพราะว่า Elon Musk เนี่ยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แล้วจู่ๆเขามาพูดถึง XRP เนี่ยก็แหม่หรือว่ามันจะมีอะไร ซึ่งนะครับคุณ Elon Musk เนี่ยเขาก็ได้กล่าวถึงเนาะสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 7 นะตามมูลค่าอันนี้ของโลกเนาะซึ่งนะครับเขาก็ได้ถูกถามนะเกี่ยวกับความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับ XRP เนาะว่ามันสามารถเข้ากับระบบการเงินของโลกได้หรือเปล่าในอนาคตได้ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเมื่อพิจารณาถึงท่าทีที่เข้มงวดของ SEC เนาะเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลนะและในคำตอบนะครับคุณ Elon Musk เขาก็ได้ให้ความคิดเห็นเนาะเกี่ยวกับนะในส่วนของตัว Cryptocurrency แล้วก็รวมถึง XRP โดยเน้นย้ำว่านะครับ Cryptocurrency เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นสินค้าหรือว่าเป็น สิ่งที่มีค่าทรัพย์สินที่มีค่าต่อการนะครับกระจายอำนาจหรือว่าในส่วนของตัว Decentralized อยู่แล้วนะครับรวมถึงคุณ Elon Musk เนี่ยเขาก็ได้กล่าวในชัดเจนว่าแสดงความคิดเห็นของเขาว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าเขาสนับสนุน XRP หรือไงนะแต่เขาพูดถึง XRP ว่าโอเคนะเขาก็เชื่อว่าลักษณะของ Cryptocurrency อย่าง XRP เนี่ยมันก็ส่งเสริมเสรีภาพนะในส่วนของตัวบุคคลอยู่แล้วก็คือว่าไม่ได้จำกัดอยู่กับธนาคารอะไรเงี้ยคือมันเหมาะในการในส่วนของตัว Decentralized อะนะเพราะว่าด้วยลักษณะของ XRP แล้วเนี่ยมันก็ออกแบบมาอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ไม่ใช่ XRP ด้วยนะมันก็คือคริปโตทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ในส่วนตัวชุมชนของ XRP เนาะก็ได้เรียกร้องให้คุณ Elon Musk เนี่ยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ XRP บนในส่วนของตัว X หรือว่าโซเชียลมีเดียของตนเองเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะแม้ว่าคุณ Elon Musk เนี่ยจะไม่ได้กล่าวถึง XRP โดยตรงนะแต่ Elon Musk ก็ได้ตอบสนองต่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของตัว Ripple เนาะเมื่อประมาณสักเดือนตุลาปี 2022 เนาะอันนี้ก็ถือได้ครับว่า Elon Musk เนี่ยเป็นคนที่พอพูดถึงอะไรแล้วอันนั้นมันก็จะบูมมาอย่างเช่นเจ้า Doge หรืออะไรพวกนี้นะที่เขาสนับสนุนมาเนาะก็ไม่เป็นที่แปลกนะครับถ้าเกิดว่าชุมชนอยากจะให้คุณ Elon Musk เนี่ยพูดถึง XRP บ่อยๆอ่ะนะ แล้วเราก็ลองมาดูกันครับว่าหลังจากนี้นะ XRP จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ